สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีนะตกปลาทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งทริปนะครับ วันนี้ผมจะออกมาเทสรอกนะครับ เป็น รอก Daiwa Tatula นะครับ SV tw 2020 นะครับตัวนี้พอดีก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับความจริงผม ลองใช้ดู 2-3 ครั้งแล้วนะครับแต่ก็แป๊บเดียวครับยังไม่ทันรู้เรื่องครับเดี๋ยววันนี้ ยามเย็นครับ เดี๋ยวลองมาตีดูครับ ก็จะเป็นหมายแมคโครรอกใหม่นะครับ วันนี้ผมก็จับคู่กับ คันนะครับโมโจแบทนะครับ เวทก็8-16นะครับตัวนี้ยาว6ฟุต6เหยื่อก็จะใช้เป็นกบยางนะครับ วันนี้ ก็นี่ครับเหยื่อก็จะเป็นกบยาง เขียดบัวนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบาครับน่าจะประมาณไม่เกิน5กรัมครับตัวนี้5กรัม มาดูว่ารอกจะ ตีเหยื่อเบาได้ดีแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ชอบนะครับด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันสวยงามครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าส่งเหยื่อเบา ได้ดีแค่ไหน โอ้ ถือว่าลื่นนะครับนี่ถูกใจเลยครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ลื่นครับหมุนนี่นิ่มมากเลย ก็ของใหม่ก็ต้องนิ่มนะครับ นี่ครับ ลื่นครับ เนี่ยตี เบาๆเองนะครับนู่นเลยครับ ไกลครับ สะบัดข้อมือนิดเดียวครับ ถึงนู่นเลย แต่ปลาไม่รู้จะกัดหรือเปล่านะครับเพราะว่าหมายตรงนี้ก็ นักตกปลาแวะเวียนมากันเยอะครับ <laughs> วันนี้ก็ มาเทสรอกเล่นๆกันครับเพลินๆครับยามเย็น ส่งเหยื่อเบาได้ดีมากเลยนะครับตัวนี้ส่วนตัวแล้วชอบครับ ก็โอเคมากเลยครับ นี่ครับ เนี่ยตีเบาๆครับนู่นเลยครับ เกือบ40 เมตรนะครับตีแค่เบาๆเนี่ย ไม่ได้หวดนะครับ หมายสวยมากนะครับแต่ น้าๆมาใช้บริการกันบ่อยครับตรงนี้ โอ้โหนู่นเลยครับ ลองแปะข้างมาตีแปะข้างตะลิ่งมา อุ้ยกัดลูกปลานะครับตรงนั้น นี่ครับ ทำระยะได้ค่อนข้างดีครับตัวนี้ รอกตัวนี้ ถือว่ามาเทสรอกเล่นกันครับวันนี้ โอ้กัดเฉยเลยครับเอ้าได้ตัวเฉยครับ เอ้ย <laughs> ได้ตัวครับ นี่ครับ เข้าท่าไว้เฮ้ อึ๊บ อ้าวหลุดพอดีครับ นี่นะครับมาเทสรอกกะมาเทสเล่นๆนะครับ กัดเฉยเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ <laughs> นี่นะครับ มาดูไซส์ปลากันครับ นี่นะครับ ไซส์ก็สวยๆนะครับกัดเต็มๆนะครับ ดีนะครับที่มาหลุดข้างบน <laughs> นี่นะครับมาเทสรอก Daiwa นะครับ Tatula SV TW 2020 นะครับ ใช้เป็น เขียดบัวจิ๋วครับวันนี้นี่ครับ ได้ปลาเสยสุดยอดครับผม กัดครับแม่ กัดอีกแล้วครับ ตัวนี้เล็กครับ เทสรอกหมานจริงครับวันนี้ <laughs> นี่ครับผม ตัวนี้ไม่ใหญ่ครับ กัดเขียดบัวนะครับ นี่ครับ เต็มๆเลยครับ ส่งนิดนึงนะครับ แล้วก็วัดเลยครับ นี่ครับ เทสรอก Daiwa Tatula SVTW 2020 ครับ <laughs> กัดเต็มๆครับผม สุดยอดครับผม